ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ร้านจุ๊บอินเตอร์ครับวันนี้มารีวิวจัดส่งนะครับตัวนี้เป็นอา Storm ตัวนี้เป็น เอส ดี ห้าพันห้าร้อย นะครับพอดีเดี๋ยวต้องแก้ไขตรงนี้นิดนึงอ่าพอดีบริษัทอ่าโรงงานติดมาผิดนะครับความจริงรุ่นนี้ต้องเป็น เอส ดี ห้าพันห้าร้อย นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแจ้งลูกค้าไว้ก่อนตัวนี้สเปค เอส ดี ห้าพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันไววันไหนว่างๆเดี๋ยวเอา หกพันห้าร้อย มาหน้าใหม่มารีวิวนะครับตัวนี้เป็น เอส ดี ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ full bridge นะฮะตัวนี้ full bridge กันไปเลยนะครับที่เคยรีวิวไปแล้วครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ full bridge นะครับเป้าหมายนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสี่ดอกนะครับก็วงจร full bridge นะครับแล้วก็พัดลมนะครับเทอร์โบนะครับอ่าทำความอ่าถ้าถ้า sink ร้อนพัดลมก็จะแรงนะครับก็จะมีระบบ เขาเรียกอะไรอ่าระบบอุณหภูมินะครับเนี่ยจับอุณหภูมิถ้าร้อนปุ๊บเมื่อไหร่ปุ๊บพัดลมจะแรงขึ้นทันทีนะครับสำหรับตัวนี้ก็สิบแปดข้างละสามข้างละสี่นะครับอิ่มๆเลยนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ๆโตมโหฬารแบบนี้นะครับจะเป็น Storm Sound System นะพอดี กล่องน่าจะทำผิดนะทำมาเป็น หกพันห้าร้อย แต่ไม่เป็นไรครับแต่สเปคนี้คือ ห้าพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยววันไหนเราจะเอา หกพันห้าร้อย มารีวิวตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยว อ่าตัวนี้พิเศษก็คือ อ่าลูกค้าตัวนี้นะครับไปใต้นะครับอ่าผมอยู่นครปฐมนะลูกค้าจากที่ใต้นะฮะจังหวัดอะไรเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีรถไฟพอดีพี่เขามานะครับเขาจะมาร้านนะครับเขานั่งรถไฟมานะครับเขามาจำมาแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เขาผิดพลาดตรงเรื่องตัวรถที่เขากลับต้องกลับเลยนะครับเขาก็เลยโทรมาแจ้งผมว่าให้เอาไปส่งที่สถานีรถไฟนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่สถานีรถไฟนะครับอันนี้เรารีวิวเสียงให้พี่เขาก่อนนะครับว่าเรารีวิวเรียบร้อยแล้วก็พี่เขามาจำแล้วก็ขึ้นมาเอาแต่ว่าไม่มีเวลามาร้านนะครับร้านนครปฐมของเรานะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับแล้วก็ จัดได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมไปส่งพี่เขาที่รถไฟนะครับแล้วก็ไปทำคลิปคุยกับพี่เขานะครับก็ส่วนนี้รีวิวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดินทางมาจากใต้นะครับเพื่อจะมารับเลยนะครับเดี๋ยวเราไปส่งกันท่าท่ารถไฟนะอ่าถ้าใครนั่งรถไฟมาร้านจุ๊บอินเตอร์เนี่ยลงสถานีเมืองนครปฐมเลยนะครับสถานีนครปฐมนะครับร้านอยู่ประมาณสองกิโลเมตรแค่นั้นนะครับจากสถานีรถไฟนะครับถ้าลูกค้าทางใต้ก็สะดวกนะครับให้ผมส่งรถไฟอะไรผมส่งได้หมดนะครับก็ ประมาณนี้เดี๋ยว อีกสักนิดนึงก่อนที่จะไปส่งกันนะครับก่อนที่จะไปส่งพี่เขาเดี๋ยวเรามาฟังนะครับรายละเอียดนี่ครับหม้อแปลงสี่คอนะครับ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับสำหรับแอมตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีรุ่นใหญ่กว่านี้นะครับเอาแบบว่าขับยี่สิบเอ็ดสี่บาทอ้าวแปดดอกกันไปเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็น Speakon นะครับเป็นอารูธรรมดานะครับอ่า jack four jack เอล อาร์ แล้วก็มีสเตอร์ parallel นะครับเล่นได้หมดตัวนี้บิดแล้วนะครับเป็นวงจรบิดแล้วนะครับบิดในตัวนะครับตัวนี้รับประกันตลอดชีพครับดูแลให้ตลอดชีพครับมีปัญหาก็ส่งกลับมาซ่อมส่งกลับมาเคลมได้นะครับสำหรับตัวนี้รุ่นใหญ่ Storm Sound System นะครับหลังจบจากรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะมีหน้าใหม่มานะครับก็ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ครับตัวนี้เบอร์โทรนี่นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ไว้ด้วยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มีอะไรจะมาลงให้นะครับก็ใครจะโทรก็โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า หรือใครจะ add ไลน์ก็ add เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับตัวนี้หนักๆเลยนะครับยกคนเดียวก็จะจะตึงๆมือหน่อยนะครับก็โอเคฟังเพลงกันครับเดี๋ยวเราไปกันที่สถานีรถไฟครับผม สถานสะเทือนกันเลยนะครับ อยู่ไม่ไหวแล้วไปอยู่ไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ไหวแล้วครับ ดูความแรงนะครับ ก็แรงจริงๆครับเดี๋ยวแพ็คนะครับแพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวไปจัดส่งกันนะครับนี่ครับสบายๆนะครับอัดไปได้เลยนะครับยาวๆทั้งวันเรารับประกันให้เดี๋ยวแพ็คแล้วเดี๋ยวไปจัดส่งกันนะครับที่สถานีรถไฟนะครับโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยแปะเดี๋ยวค่อยแปะไป เดี๋ยวไปจัดส่งกันนะครับที่สถานีรถไฟนะครับต่อ เอส ดี ห้าพันห้าครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ไปจัดส่งเลยลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับรอที่ อ่าท่ารถไฟนะครับนี่ครับ เอส ดี ห้าพันห้า นะครับ มาได้เลยนะครับร้านอยู่ติดถนนมาลัยแมนนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะครับอยู่อ่าสี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะครับเห็นไฟแดงไหมครับอ่าร้านอยู่ก่อนถึงไฟแดงนะครับก็อ่าตึกสูงๆนู่นมหาลัยราชภัฏนครปฐมครับสำหรับจุ๊บอินเตอร์ก็จะมีป้ายอยู่หน้าร้านแบบนี้นะครับนี่นะครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็อยู่ติดกับร้านยางนะครับร้านยางตรงนี้สีเหลืองๆนะครับร้านผมสีชมพู แล้วก็ร้านเอาเราไปด้วยสิแล้วก็ร้านรถมือสองนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปจัดส่งกันนะครับ พี่เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่คุยกันในไลน์นะครับแล้วเขาก็มัดจำมาแล้วก็ นั่งรถไฟมารับนะครับเดี๋ยวไปสถานีรถไฟกันนะครับไปหาลูกค้ากันนะครับวันนี้ ประมาณนี้นะครับ ไป เดินทางไปนะครับ สถานีรถไฟนะครับนครปฐมนะครับนี่ร้านจุ๊บอินเตอร์ อยู่ใกล้นิดเดียวนะครับอันนี้ขับรถละนี่ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ติดกับร้านทำยางนะครับนี่ครับ นี่นะครับไฟแดงวัดวังตะกูนะครับผม นี่ครับอย่าให้เลยไฟแดงนะครับถ้ามาทางกำแพงแสนนะครับสุพรรณนะครับอย่าเลยไฟแดงนะครับแต่ถ้าแต่ถ้ามาทางกรุงเทพนะครับผ่านราชภัฏมาต้องเลยไฟแดงอันนี้ก่อนนะครับเลยไฟแดงนะครับทุกท่านจะชอบยูเทิร์นกันตรงนี้นะครับมาร้านผมนะฮะยูเทิร์นตรงนี้ตรงไฟแดงเนี่ยมันไม่ถึงนะครับพี่ต้องเลยไฟแดงไปให้หมดนะครับไฟแดงจะมีสองอันนะครับราชภัฏนะเลยไฟแดงไปให้หมดแล้วไปยูเทิร์นตรงปั๊มบางจากข้างหลังนะครับนี่ตึกสูงๆนั่นก็ราชภัฏนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกันไปถึง สถานีรถไฟนะครับ มาแล้วถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับก็เดี๋ยวเข็นไปส่งกัน เดี๋ยวโทรตามก่อนไปเข็นไป
ดูทางนี้สิ
ดูทำไม
รถสิ เห็นนี่นะ รถเครื่องเนี่ย
นี่ครับ สถานีรถไฟ นครปฐม ขึ้นไปเลยขึ้นไปเปล่า อืม เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บจะจอดล้มก่อนก็ได้เข้าล้มก่อน มาแล้วครับลูกค้าเรานะครับมาจากใต้นะครับขบวนนี้นะครับ เดี๋ยวมาจอดที่นครปฐมนะครับแล้วก็รอลูกค้าเลยเพราะลูกค้านั่งด่วนมานะฮะ รอรับลูกค้า มาแล้วลูกค้าอยู่ตู้ไหนนะฮะเดี๋ยวเรารอรับกันนะฮะว่า ประมาณไหนนะครับ นี่รถไฟมาจากสุไหงโกลกนะครับเข้ากรุงเทพลูกค้าน่าจะอยู่นคร หรือไม่ก็สุราษฎร์นะฮะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอลูกค้าเดี๋ยวตัดไปอีกทีนะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ ยังไม่รู้คนไหน ยังไม่รู้คนไหน
หลายที่ลุงก็เสียเวลาเยอะ
ลงอ๋อมันรถมันจะลงหลายที่นิดนึง เดี๋ยวต้องตีรถกลับเลยเที่ยงเที่ยงมันออกจากกรุงเทพ
เออตีรถกลับเลย อ่า
เมื่อกี้เขาถามเขาละ
แล้วผมผมกลัวไม่ทันไง
มันจะไม่ทันเอา
เออกลัวไม่ทันใช่ใช่
เราต้องตีตั๋วอีกเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยกไป เขาฝากขึ้นก็ต้องไปนู่น
อ่า
โอเค
ผมจ่ายผมก็จ่ายเงินกันแล้ว
เดี๋ยวฝากขึ้นเดี๋ยวให้ดูของก่อนก็ได้ จะทำรีวิวดูนี่พี่มาจากไหนนะครับ
มาจากไอ้ไอ้เว้งไงนะ
นราธิวาสเลยโอ้โหคิดว่าอยู่
เออ เออลำบากไม่ถ้าว่าผมมันถ้าว่าส่งไปมันลำบากด้วย
อืมก็ได้ก็มาเองว่างก็มาได้ครับ
อ่าว่างว่างไม่ใช่ว่างแล้วคุณไม่ว่าง
ก็ส่งรถไฟไปก็ได้
เอาแล้วผมต้องจ่ายกันเลยครับ
ก็
จ่ายตรงนี้เลย
อ่าได้ครับ ก็มาจำมาแล้วหนึ่งพันนะครับ
เอาผมจ่ายแล้ว
อันนี้พี่เขาก็มาจาก
เดี๋ยวก็สั่งไม่เราเดี๋ยว
นราธิวาสเลย ได้ครับ
ทีหลังก็ส่งทางทางนู้นทาง
รถไฟก็ได้ อ่า ส่งขนส่งก็ได้ขนส่งมันก็ส่งถึงบ้านเหมือนกันครับ
เออรถไฟก็ได้ใช่ใช่ใช่ ไม่พอพอดีผมก็มาธุระด้วย
อ๋อ มีธุระด้วยใช่ไหมโอเค
อ่ามีธุระด้วยไงก็มามา
ก็เรียบร้อย
ไม่ไม่ถูกเหรอเขาถูกให้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวมัดให้ครับ นี่ผมให้ดูก่อนไง แกะให้ดูก่อนครับ ตามนั้นนะครับโอเค
หน้าตาตัวนี้ตัวตัวที่ในในคลิปมาเลยเนาะ
ใช่ครับ อันนี้พอดี แปะไอตัวหกพันห้ามาแปะพี่แต่ไม่เป็นไร มันก็เป็นห้าพันห้าแหละ เดี๋ยวไปดูในคลิปผมทำคลิปมาให้
อ่า เออ
เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปอยู่
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ตัวหกพันห้าเดี๋ยวให้ไอ้นั่นก่อนเนี่ยดู
อ่าได้ครับได้ได้
เพราะว่าผม
จัดส่งเรียบร้อย เดี๋ยวเข็นไปฝากกันนะครับ นี่องค์พระนะครับ นี่สถานีรถไฟฟ้า องค์พระเอ้ยสถานีรถไฟฟ้า
เดี๋ยวจะขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
สถานีรถไฟ นะครับ องค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมนะครับก็เดี๋ยว เอาไปฝากนะครับ ฝากชั่งน้ำหนัก เอาฝากกลับนะฮะฝากของกลับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าตาชั่งจะชั่งได้กี่โลนะฮะ สี่สิบโล <laughs> สามสิบโลอัพอยู่แล้วนะครับสี่สิบน่าจะได้ สี่สิบเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ พี่เขาก็จ่ายเงิน จ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ดันขึ้นไปเลย ครับ เดี๋ยวเข้าตาชั่งนะครับ เรียบร้อย รอรถไฟกลับ
อ่า
<laughs> สุไหงโกลก
อ่า
อ๋อสุไหงโกลกเลยนะครับ มาจากนราธิวาสกันเลยทีเดียว น่าจะช่วงบ่ายอะพี่ เดี๋ยวหาข้าวหาอะไรกินไหวเนี่ยไม่หายหรอก
เออไม่ เออไม่เป็นไรโอเคโอเค
ไม่ไปไหนหรอกใครจะยกไหว <laughs> โอเค ครับผมตามนั้นนะครับขอบคุณพี่นะครับ
ฮะก็ก็
ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ มีอะไรก็โทรหาได้เลย
อ่าได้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 
ครับ มีปัญหาอะไรผมดูแลให้ตลอด
อ่าได้ได้ได้เข้าใจ
ครับ ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้เข้าใจ
จะเสียจะพังจะอะไรมาได้เลย
ต้อง ผมศึกษาอยู่นะผมดูในคลิปผมชอบผมชอบไม่ผมชอบคุณโฆษณาด้วยไง
ครับผม รับรับ รับประกันให้ครับ
คุณรีวิวผมชอบ
ไม่ใช่เราขายอย่างเดียว พอพังพอพังแล้วอ้าวพี่พังได้ไงไม่ได้
อ่า อ่า
พอพังเราก็ถามอาการถามสาเหตุอ่าพี่บอกมันไม่ดังข้างหนึ่งน้อง อ่าโอเค
แต่ว่าตัวนี้เช็คมาแล้ว
เช็คเรียบร้อยครับก็เดี๋ยว
อ่า
ก็ประกันให้ครับ
มีมีมีลูกค้าเคยเคยไปใช้ยังไง
ก็ใช้อยู่ครับเนี่ยเขาออกงานอยู่เนี่ย
อืม
แถวเนี้ยก็มี
อ่าถ้าลำลำโพงผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลำโพงเขาว่ากันนะเพราะผมมีลำโพงเดี๋ยวเอางานไปก่อน
<laughs> อ่า ใช่ครับ
แต่ผมจะจะใช้ลำโพงของผมใช้ไอ้ที่ว่าลำโพงของคุณมีอยู่สอง
ก็
ไอ้พันสองกับพันห้านะจะใช้ตัวไหนดีกว่า
ครับ ก็แล้วแต่เราเลยพันสองก็ดี แต่ถ้าพันห้ามันจะหนักวัตต์
หนัก
หนักวัตต์มันก็จะได้น้อยลง
หนัก อ่าพันสองเนาะ
นะอย่างพันสองเราขับแปดดอกได้
อ่า
ถ้าพันห้าเราอาจจะเหลือแค่หก แปดมันก็จะไม่อิ่ม
อ๋อเขาไม่หลับฟาก ไม่เพราะ
รับฝากแต่ว่าก็จะเสียตังค์และจะไม่ไปด้วยกัน
อืม
เพราะว่าเขาจะเอาของเขาขึ้นก่อน ถ้ามันเหลือที่เขาก็จะเอาให้เรา
เออ
แต่ถ้าไม่เหลือที่ต้องไปอีกคันหนึ่งอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็เสียตังค์ด้วย เอางี้ดีกว่าเราแบกขึ้นทีเดียวจบ
อ่า
เขาให้ขึ้นอยู่ใช่ไหม
ให้ขึ้น
ให้ขึ้นอยู่ ถ้าเราแบกไหว ก็ไปที่นั่งกับเรานั่นแหละเอาไปวางกันที่เรานั่งนะได้
อืม ตกลงว่าใช้ของพันสองกันเนาะ
พันสองก็โอเคครับ
ผมไม่ผมดูในคุณรีวิวอยู่นะ
ครับผมพันสองได้เลยครับ
อ่า ไอไอของนี้เก็บเก็บไปทางก็ได้ไม่ได้โอนก็ได้เลยเลย
โอ้ยพวกใหญ่ๆนี่ต้องโอนอย่างเนี้ย
ไม่ไม่ไอลำโพงนะไปทางก็ได้จะผมให้ที่อยู่มา
ปลายทางได้
อ่า
แต่ปลายทางมันแพงครับพี่ถ้าพี่โอนมันเราคุยราคากันสุดๆได้
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมค่อยค่อยค่อยชัดเจนมานะ
ใช่